สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะน้องพอตเตอร์นะคะกำลังจะทำอะไรครับ
ทำเค้กไดโนเสาร์
ทำเค้กไดโนเสาร์ใช่ไหมครับ โอ้โห เรามีอุปกรณ์อะไรบ้างครับ ตอนนี้กำลังเตรียมอะไรอยู่ ฮะ
เต็มเค้กอยู่
ตอนนี้กำลังเตรียมเค้กอยู่ใช่ไหมครับ โอ้โห เค้กช็อกโกแลตเหรอ โอ้โห เป็นสีช็อกโกแลตเลย ดูสิ ตอนนี้นะคะ น้องพอตเตอร์นะคะกำลังทำเค้กให้อร่อยอร่อยเลย แล้วก็กำลังทำเรียงหน้าให้มันแข็งแข็งใช่ไหมครับ อุปกรณ์มี ตอนนี้นะคะมีพอตเตอร์นะคะกำลังใช้ดินนะคะ ในการทำเค้กนะคะ จะออกมาหน้าตายังไงรอ น้องพอตเตอร์ทำก่อนนะคะ
เดี๋ยวไปรอที่นู่นเลย
ไปรอที่ไหนนะคะ
ไปรอที่เสือเล
เนี่ย
ย
บอกเพื่อนๆสิครับว่าพอตเตอร์ จะทำให้อร่อยมากเลยใช่ไหมครับ
ใช่
หันมาก่อนสิครับผมบอกเพื่อนๆสิครับ
ขอให้ ถ้าคอปเตอร์เสร็จแล้วเดี๋ยวเพื่อนๆจะมาดูกัน
<laughs> โอเค ตอนนี้นะคะพ่อเอ้ยไม่ใช่ ตอนนี้นะคะ น้องพอตเตอร์ก็นะคะกำลังตั้งใจอย่างทำให้อร่อยอร่อยเลย เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ เรามาดูกัน อ้าว นี่ไงคะน้องเค้กน้องพอตเตอร์นะคะ ตอนนี้เค้กน้องพอตเตอร์มีเสร็จแล้ว ดูสิหน้าตาจะออกมาลักษณะแบบนี้นะคะ มีต้นไม้ด้วย แล้วก็ มีไดโนเสาร์ปักอยู่ด้วย โอ้โห ตักออกมาเนื้อช็อกโกแลต อุ้ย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 เหนียวมากเลย นี่นะคะ นี่เค้กช็อกโกแลตนะคะ หน้าตาของน้องพอตเตอร์ทำนะคะ เดี๋ยวเรามากินดูกันยำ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  <laughs> เอาชิมดูดิ
อร่อย
อร่อยมากเลยใช่ไหมครับเป็นรสชาติยังไงครับ
รสชาติช็อกโกแลต
รสชาติช็อกโกแลตเหรอ มีหวาน มีขมไหม
ไม่
ไม่ขมเลยเหรอ แล้วก็มีหวานอย่างเดียวใช่ไหมครับ แล้วก็อร่อยอร่อยมากเลยใช่ไหมครับ อุ้ย ตอนนี้นะคะใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้ พอตเตอร์กำลังจะหาไดโนเสาร์เพื่อที่จะไปแต่งหน้าเค้กนะคะ ดูสิ นี่ไง นี่ไง กำลังแต่งหน้าเค้กเลย ไหนไหนไหนดูสิ อู้หู เอามาแต่งทางนี้สิครับเร็ว หันมาให้เพื่อนๆดูด้วยว่า แต่งหน้าเค้กออกมาเป็นยังไง ไหนดูสิ นี่ไง เค้กไดโนเสาร์มีอะไรอีกไหม เอามาแต่งหน้าเค้กให้อร่อยอร่อยดีกว่า น้องพอตเตอร์นะคะได้ทำเค้กออกมา2รูปแบบเลย มี ประดับด้วยใบไม้แล้วก็ มีประดับด้วยไดโนเสาร์ น่ารักมากเลย แล้วก็ ก้อนหินใช้เป็นลูกตาลนะคะ นี่ดูสิคะเพื่อนๆ น้องพอตเตอร์ตั้งใจทำเค้กให้เพื่อนๆดูนะคะว่า อร่อยมาก น้องเพื่อนๆจะเอามาชิมให้ดูนะคะ เดี๋ยวตอนนี้นะคะ น้องพอตเตอร์นะคะกำลังทำอีกเมนูหนึ่ง เดี๋ยวน้องพอตเตอร์กำลังจะ รีบทำเลยตอนนี้นะคะ
เค้กไดโนเสาร์ก็เสร็จแล้วครับ
อ้าวเค้กไดโนเสาร์ของพอตเตอร์เสร็จแล้วใช่ไหมครับ ตอนนี้มีเมนูอะไรบ้างครับ อันนี้มีเมนูอะไรครับไหนดูซิจานที่หนึ่งเป็นเมนูอะไร
เมนูไดโนเสาร์มีปีก
ในเมนูไดโนเสาร์มีปีก เมนูที่สอง
เมนูไดโนเสาร์ยืน
เมนูไดโนเสาร์ยืน แล้วก็
เมนูไดโนเสาร์กินพืช
อันนี้เมนูไดโนเสาร์กินพืช มีสามจาน แล้วก็มี3ลักษณะใช่ไหมครับลองพอตเตอร์ลองชิมดูซิว่าอร่อยอันไหนไหม ลองดูดิ ว่าอันไหนอร่อย อันนี้จะมีรสชาติยังไงลองชิมดู
รสชาติช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตเหรอหน้าตาแบบนี้เป็นช็อกโกแลตไหนดูซิไหนไหนเอาใหม่ดิ เอาใหม่ <laughs> ไหนอร่อยไหม อร่อยมากเลยเหรอ มีรสชาติหวานใช่ไหม
รสชาติแบบอร่อยอร่อยมาก
รสชาติแบบอร่อยอร่อยมากเลยเหรอ ไหนดูสิ มีผักด้วย แล้วก็มีต้นไม้อยู่ในเค้กพอตเตอร์ด้วย มีก้อนหินใช้เป็นลูกตาลใช่ไหม
ใช่
นี่ดูดิดูดิ นี่หันมาออกมาเป็นอย่างนี้ นี่มันยืนแบบนี้เลย เค้กของพอตเตอร์ แล้วก็จะมีตัวนี้นี่ มีปีกด้วย มีใบไม้ด้วย แล้วก็ก้อนหินใช้เป็นขนมเค้ก นี่ไง อันนี้ก็โชว์อีกแล้ว แต่งหน้าได้สวยงามมากเลย เค้กน้องพอตเตอร์
ยังไม่กินน้ำเลย
เอา
อร่อย
อร่อยอีกเลย
ขอจบแค่นี้นะครับ
เอาใหม่ครับผม
ขอจบแค่นี้นะครับ เดี๋ยวไปดูคลิปใหม่
ฝากกดติดตามน้องพอตเตอร์แพตตี้ด้วยนะครับ สวัสดีครับบาย
เดี๋ยวไปเติมน้ำก่อน
บายบายก่อน
บ๊ายบาย เดี๋ยวเติมน้ำก่อน
เออที
A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T.